ต่อจากนั้นได้เดินทางไปยังอำเภอวังสะพุง แล้วเดินทางขึ้นภูกระดึงอันสูงใหญ่ ไปพักอยู่ที่ตีนเขาหนึ่งคืน มีลูกศิษย์ติดตามไปด้วย คือเด็กสองคน พระสามองค์ ได้เดินทางขึ้นภูกระดึง ถึงสันแปเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เดินจากสันแปไปที่พักราวสามกิโลเมตรเศษ เมื่อขึ้นถึงยอดเขาอากาศเย็นเฉียบ หนาว มีป่าสน วันนั้นพอปีนถึงยอดเขาฝนก็ตก จึงพากันเดินหาที่พัก เห็นขอนต้นสนต้นหนึ่ง ล้มอยู่ในป่าหญ้า ก็ได้ขึ้นไปนอนบนขอน มีทั้งฝนทั้งลม คืนนั้นเป็นอันไม่ได้หลับนอน พระเณรหนีไปหลบอยู่ที่อื่น พอสว่างขึ้นก็เดินหากัน เมื่อได้พบกันแล้ว ได้ไปหาที่พัก พบถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง มีลานหินสวยงาม มีบ่อน้ำเล็กๆบ่อหนึ่ง ฝนตกลงมาคืนนั้นน้ำเต็มบ่อพอดี ได้อยู่วิเวก ดูสถานที่ใหญ่กว้าง มีต้นสนมาก มีหญ้าหนา มีความยาวประมาณเจ็ดกิโลเมตร กว้างประมาณเจ็ดกิโลเมตร เมื่อขึ้นไปบนนั้น รู้สึกราวกับว่า เราอยู่บนพื้นดิน แต่ต้นไม้อื่นไม่เกิด มันเกิดอยู่ตามเชิงเขา สันนิษฐานว่าเป็นเพราะบนยอดเขานี้มีพรานหินเสียโดยมาก เพราะสังเกตต้นสนที่ล้มลง รากต้นสนแย่ลงตามซอกหิน สถานที่นี้อยู่วิเวกสงัดสบายดี ถึงเวลาประมาณบ่ายห้าโมง วันไหนฝนไม่ตก พากันออกมานั่งสมาธิบนลานหิน นึกว่าเราไม่อยากกลับเมืองมนุษย์ อยากอยู่ตามป่าตามดงอย่างนี้ ถ้าสามารถเป็นไปได้ ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จในทางอิทธิฤทธิ์ ถ้าไม่สำเร็จ ขอให้สิ้นภายในกำหนดเจ็ดวัน ขอให้นิพพานในวันที่เจ็ด มิฉะนั้นขอให้เทพเจ้าชักจูงให้ไปอยู่วิเวก ห่างชุมนุมชนสักสามปี เมื่อคิดเช่นนี้ คิดยังไม่ทันเสร็จฝนตกลงมาทุกที จึงต้องกลับเข้าถ้ำ มีเพื่อนพระองค์หนึ่งชื่อพระประหลัดศรี ไม่เคยเดินดงไปไหน ระหว่างทางชอบขายข้าวขายของ เราก็รำคาญ คือท่านชอบคุยในเรื่องของทางโลกมาก เมื่อเดินทางไปพบบ้านใดกันดาร ก็เอาเรื่องลพบุรีมีปลาชุมมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง เล่าว่าปลาร้าลพบุรีส่งไปขายถึงจังหวัดชัยภูมิ ได้ฟังแล้วรู้สึกรำคาญใจ เพราะเราไม่ได้มาค้าขาย เรามาวิเวก ต้องคอยเตือนอยู่เสมอ แต่ท่านมีพรรษามากกว่าเรา เมื่อขึ้นไปอยู่บนเขาก็ชอบก่อไฟผิงไฟ เวลาเรานอน ถ้าเรายังไม่นอนก็ไม่กล้า ผิงไฟแล้วก็คุยกัน มีนายมั่นกับนายมโนร่วมวงด้วย อยู่ได้หลายวันก็ชักจะไม่สงบ วันแรกสบายดีไม่มีใครพูดคุยกันเพราะกลัวเสือช้าง เพราะเขานี้มีเสือและช้างมาก ได้พักอยู่ห้าคืนพอดีข้าวสารหมด จึงเตรียมการเดินทางกลับ เมื่อลงจากเขาแล้วได้นั่งพักอยู่พื้นราบ มีลูกน้องของฝรั่งเอาเสื่อมาปูแล้วนิมนต์ให้นั่ง เราไม่นั่งจึงนิมนต์ปลัดศรีไปนั่ง ท่านไปนั่งได้สักครู่หนึ่ง ได้ยินเสียงฟ้าร้องทั้งๆที่มีแสงแดด พร้อมๆกับเสียงฟ้าร้องกิ่งไม้ลังก็หักลงจากต้นใกล้ศีรษะพระปลัดศรีประมาณหนึ่งคืบ ปลัดศรีหน้าเสียรีบลุกขึ้น เราจึงพูดว่า นั่นแหละการไม่สำรวมมักมีเหตุ ตั้งแต่นั้นมาพระปลัดศรีเลยเป็นผู้สงบ ต่อจากนี้ได้เดินทางมาพักอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งใกล้ผานกเขา ตกเวลาค่ำดึกสงัด ลูกศิษย์เหนื่อยอ่อน พอตกดึกได้ยินแต่เสียงเดินบุกป่าบุกดง รุ่งขึ้นได้ถามพระที่ไปด้วยว่า เมื่อคืนนี้ทำอะไรกัน ได้รับตอบว่า ได้ขโมยกินน้ำตาลของหลวงพ่อหาบมาหลายวันแล้วไม่เห็นฉัน เลยต้มกินกันหมด เมื่อฉันจังหันแล้วพากันออกเดินทางข้ามดงใหญ่ เดินมาได้หนึ่งกิโลเมตรก่อนจะออกเดินทางตั้งใจไว้ว่า เราจะขี่รถของเราเองให้ถึงอำเภอชุมแพ ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักประมาณแปดสิบกิโลเมตร ว่าเราจะไม่ยอมขึ้นรถจะเที่ยววิเวกไปตามป่า คิดอยู่ไม่กี่อึดใจก็มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งสวน เลยไปจอดอยู่ข้างหน้าประมาณ สี่ห้า เส้น เห็นผู้หญิงวิ่งมาจากรถบอกว่า ขอนิมนต์ขึ้นรถเพิ่งซื้อมาใหม่ๆมองดูหน้าพระเณรล้วนอยากขึ้น แต่เราไม่พาขึ้น เขาอ้อนวอนอยู่นานก็ไม่ยอมขึ้น พวกเราพากันแบกกดสะพายบาตรเดินไปทั้งร้อนทั้งแดด เดินไปประมาณสี่กิโลเมตร เห็นเขามีศาลเจ้าอยู่ข้างหน้า จึงหยุดพักตรวจดูถ้ำ มีหญิงอุ้มลูกมาคนหนึ่งสะพายตะกรวดมาสามตัววางไว้ใกล้ที่เราพัก นึกอยากบิณฑบาตตะกรวดกับแกแต่ไม่กล้าออกปาก พักอยู่ครู่หนึ่งมีรถรสพวิ่งมาจากจังหวัดเลย ได้รับเอาในมั่งกับปลัดศรีติดรถมาด้วย คนขับรถกระโดดลงจากรถวิ่งมาหาเขาพูดว่า เห็นท่านเดินถนนมาหลายวันแล้วขอนิมนต์ขึ้นรถ เขาได้อ้อนวอนอยู่หลายนาทีบอกว่า ไม่ได้คิดค่ารถทั้งหมดรวมทั้งลูกศิษย์ด้วย ลูกศิษย์ต่างเดินอยู่ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีจึงตอบว่าขอบใจฉันไม่ขึ้น ลูกศิษย์เลยต้องพากันลงจากรถ เดินทางผ่านเข้าดงลานดงนี้เป็นป่าดงดิบ พอถึงเวลาประมาณบ่ายห้าโมงพระประหลัดศรีก็เกิดเป็นโรคบิด จึงได้อนุญาตให้ขึ้นรถไปพักคอยที่อำเภอชุมแพ นายมั่นก็เดินไม่ไหวขย่องขย่ง ก็ได้อนุญาตให้ขึ้นรถไปคอยอยู่ที่อำเภอชุมแพ ตกลงวันนั้นเดินด้วยกันสามคนคือเราพระโจมและนายมโนเด็กชาวอุตรดิตถ์ เมื่อถึงที่พักเป็นเวลามืดประมาณสองทุ่มเรียกว่าบ้านกระทุ่มหาที่พักลำบาก ได้ไปพักในป่าใกล้น้ำแห่งหนึ่ง ตื่นเช้าออกบิณฑบาตในบ้านฉันแล้วเดินทางต่อ เดินมาได้หนึ่งกิโลเมตร กำลังแดดจัด นั่งพักอยู่ร่มไม้แห่งหนึ่งพอสมควร เวลาประมาณห้าโมงเย็นฟ้ามืดครึ้มคล้ายฝนจะตก ศิษย์ที่เป็นเด็กเหนื่อยเต็มที่ไม่ยอมไปพักในป่า ขอตัวจะขึ้นรถไปจังหวัดขอนแก่นก่อน แต่เมื่อเรียกรถทุกคัน ก็ไม่มีคันใดอยู่หลับ สักครู่หนึ่งเกิดมีพายุฝนตกใหญ่ เด็กได้เข้าอาศัยพักในบ้านโยม แต่บ้านหลังนั้นได้ถูกลมพัดหลังคาเปิด ตัวเองกับพระจูมเดินมาพักข้างทางรถยนต์เห็นกระต๊อบหลังหนึ่งกว้างประมาณหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรครึ่งมุงด้วยหญ้าคา ฝนตกหนักพายุแรงพัดกิ่งต้นรังขาด ได้ชวนพระจูมพักที่กระต๊อบ ท่านจูมกั้นกดพักอยู่ใต้หลังคากระต๊อบซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่งเรายืนพักอยู่ ลมพัดมันอย่างแรง หลังคาซีกที่ท่านจูมกั้นกด ลมพัดตีปลิวไปกลางทุ่ง ครู่เดียว ต้นเต็งรังหักฟาดลงมา ท่านจูมได้วิ่งมาหาเรา กระต๊อบนั้นอาศัยไม่ได้ ได้วิ่งไปพักใต้กอเบญจมาศ หมอบอยู่อย่างสบาย ทั้งหนาวทั้งสั่นประมาณหนึ่งชั่วโมง ลมเงียบฝนหยุดตก ผ้าผ่อนเปียกปอน ได้หากระต๊อบพบอีกหลังหนึ่ง จึงก่อไฟขึ้นและนอนอยู่ในกระต๊อบ ตอนกลางคืนฝนตกลงมาอีก รุ่งขึ้นก็เดินทางมาอำเภอชุมแพ ส่วนเด็กที่ติดตามเดินไม่ไหว ได้ส่งขึ้นรถไปคอยอยู่ชุมแพ จึงต้องเดินทางกับพระจูมเพียงสององค์ เวลาตอนเย็นประมาณห้าโมง ถึงอำเภอชุมแพ พระประศรีเป็นบิดยังไม่หายดีหน้าซีดเซียว แล้วได้พักอยู่อำเภอชุมแพจนสบายพอสมควร ได้ทราบข่าวการจัดงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จ ว่าจะจัดทำในเร็วๆนี้ จึงออกเดินทางจากขอนแก่นโดยขบวนรถเร็วถึงกรุงเทพราวเดือนเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาถึงวัดบรมนิวาส คณะสงฆ์ได้หารืองานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จ วันนั้นได้มีการประชุมพระเถระชั้นผู้ใหญ่รวมสิบเอ็ดรูป ตั้งคณะกรรมการดำเนินงานนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มาประชุมที่หอเขียว มีสมาชิกสมาคมอีสานไปร่วมประชุมกันประมาณหนึ่งร้อยคน นายเลื่อนบัวสุวรรณเป็นประธาน พอผ่านขึ้นหอเขียว ได้เห็นพระธรรมปิฎกและและพระธรรมดิดก นั่งอยู่ในที่ประชุมด้วย ไม่ได้พูดอะไรเลย ได้ยินแต่หมอฝนแสงสิงแก้วพูด เรายืนฟังอยู่ข้างนอก แต่การที่พูดกันในที่ประชุมนั้นเราไม่พอใจ คือเขาวางนโยบายเก็บเงินไปสร้างโรงพยาบาลโรคจิตให้หมอฝน ที่จังหวัดอุบลในนามของสมเด็จ จึงได้เข้าไปนั่งบนเก้าอี้ ขอโทษที่ประชุมแล้วกล่าวว่า เรื่องที่สนทนากันนี้ผมเสียใจ ผมปฏิบัติสมเด็จมาสามปี ตายไปแล้วร้อยกว่าวัน ครูบาอาจารย์และพวกสมาคมมานั่งฟังอยู่ ผมไม่ได้ยินว่าได้ปรารภเพื่อทำงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จเลย ทางโรงพยาบาลนั้นผมฟังดูว่าได้ว่าได้ตั้งงบประมาณเจ็ดแสนบาท แต่งบประมาณของสมเด็จไม่เห็นมีใครตั้ง ผมเสียใจมาก ขอโอกาสพูดด้วย พอพูดเสร็จแล้วหมอฝนพูดว่าเรื่องนี้ได้เรียนจอมพลผินแล้วว่าเงินไม่พออยากเก็บเงินในคราวนี้ไปสมทบ ท่านจึงได้อนุโมทนามาหนึ่งหมื่นบาท จึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้น เลยตอบไปว่าผินผันไม่รู้ไม่ใช่เรื่องโรงพยาบาลแต่เป็นเรื่องศพ ได้ยินดังนี้หมอฝนก็ลุกหนีไป นายเลื่อนนั่งนิ่งพูดว่า เมื่อเป็นดังนี้อาจารย์ว่าอย่างไร เจ้าคุณธรรมิลกกับเจ้าคุณยาน นั่งนิ่งกันหมด เขาถามอีกว่าอาจารย์จะให้ทำอย่างไร จึงได้ตอบเขาว่า เรื่องโรงพยาบาลไม่รังเกียจ ขอเอาไว้พูดทีหลังเพราะศพสมเด็จยังเหม็นอยู่ควรทำเสียก่อน เมื่อพูดจบแล้วคุณนายตุ่นยกมือเห็นด้วยอยู่ข้างหลัง ได้ให้ที่ประชุมบันทึกการประชุมไว้รวมสามข้อคือ หนึ่ง เงินจะได้มาโดยวิธีใด ขอให้รวบรวมทำศพสมเด็จเสียก่อน จนเป็นที่พอใจคณะกรรมการ สอง เมื่อมีเงินเหลือจากการทำศพ ให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณา มอบหมายเงินก้อนนี้ให้โรงพยาบาลต่อไป สาม ไม่ต้องให้เลยก็ได้ เมื่อได้บันทึกสามข้อนี้เสร็จแล้วได้มีคนคนหนึ่งถามขึ้นว่าศพนี้ใครเป็นคนทำ ก็ไม่มีพระองค์ใดตอบ จึงได้ตอบแทนว่าคณะสงฆ์วัดบรมเป็นผู้ดำริธรรม มหาวิเชียรทำงานอยู่กระทรวงวัฒนธรรมได้พูดขึ้นว่า ท่านเป็นพระท่านจะทำศพ ท่านจะใช้จ่ายเงินได้อย่างไร จึงได้ตอบเขาว่ามือของฉันมีมาก กลัวแต่จะไม่มีเงินเก็บ ฉันเก็บไม่ได้ใช้ไม่เป็นสิทธิ์ของฉันมี ได้ฟังดังนี้มหาวิเชียรเลยเงียบ ในที่สุดวันนั้น จึงได้เสนอว่าคณะกรรมการเก่าขอยกเลิก ขอตั้งใหม่ มอบให้เจ้าคุณธรรมปิฎกเป็นประธาน แล้วก็เลิกประชุม รุ่งขึ้นเช้าวันหนึ่งได้เดินผ่านท่านเจ้าคุณธรรมปิฎก ท่านได้เรียกเข้าไปในห้องและบอกว่า ผมจะบอกอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสมเด็จเพราะผมปิดเป็นความลับไม่เปิดเผย ท่านพูดต่อไปว่า หนึ่ง สมเด็จสั่งให้ผมเป็นผู้จัดการฌาปนกิจศพท่านเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว สอง ท่านมอบหมายเครื่องบริขารให้เป็นศิษย์แก่ผม สาม ให้ช่วยปกครองดูแลพระเณรคณะวัดบรม ก็ตอบท่านว่าดีมาก ต่อมาจึงได้เปิดเผยเรื่องสำคัญของสมเด็จ ในที่ประชุมคณะสงฆ์ จึงได้มอบกิจการถวายท่านเจ้าคุณธรรมปิฎก ก่อนออกจากที่ประชุมได้พูดขึ้นอีกคำหนึ่งว่า ขอโทษพระเดชพระคุณ เมื่อวานนี้ผมหมั่นไส้จนทนไม่ไหว เวลาสมเด็จยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยมีใครพูดเรื่องโรงพยาบาลของท่าน เวลาท่านตายก็ไม่พูดเรื่องทำศพ กลับมาพูดเรื่องโรงพยาบาล ถ้าผมได้พูดไปไม่ดีไม่ถูกเป็นการเสียหาย ผมจะขอลาหนีจากวัด ไม่ขอเกี่ยวข้องในงานศพครั้งนี้ เจ้าคุณธรรมปิฎกจึงได้อ้อนวอนไม่ให้ไปและพูดว่าที่ท่านอาจารย์พูดนั้นไม่ผิด จึงเป็นอัน ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานครั้งนี้ไปจนสำเร็จ อีกไม่ช้าก็ได้จัดเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จ ที่วัดพระศรีมหาธาตุอำเภอบางเขน ซึ่งท่านได้เคยเป็นสมภารคนแรกในการสร้างวัดนี้ วัดนี้เป็นวัดที่คณะรัฐบาลได้จัดสร้างขึ้น เมื่องานได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ได้ออกไปจำพรรษาอยู่ที่นาแม่ขาว ที่เรียกว่าวัดอโศการามทุกวันนี้ ที่ตั้งวัดอโศการามปัจจุบันนี้เดิมเรียกว่านาแม่ขาว เจ้าของที่ดินคือ นางกิมหงและนายสุเมธไกการ ได้ถวายที่ดินให้สร้างวัด มีเนื้อที่ประมาณห้าสิบสามไร่ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จึงได้เริ่มตั้งสำนักขึ้นเป็นครั้งแรก โดยให้พระลูกศิษย์คือ พระครูใบดิกาทัต มาเฝ้าสำนักแทน พร้อมกับพระลูกวัดอีกห้ารูป รวมมีพระที่สำนักนี้ในครั้งเริ่มตั้งจำนวนหกรูป เมื่อออกพรรษาและได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จเรียบร้อยแล้ว เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จึงได้ออกไปจำพรรษาที่วัดอโศการาม ในระหว่างนี้ได้เริ่มคิดดำริจัดงานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ในปีพศสองพันห้าร้อย การดำริในเรื่องนี้ ได้ดำริมานานแล้ว คือเริ่มดำริตั้งแต่ปีที่ได้เดินทางออกจากดงบ้านผาแด่นแสนกันดาร ในระหว่างที่คิดดำริจะจัดงานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษอยู่นี้ ได้เที่ยววิเวกไปตามสถานที่ต่างๆวันหนึ่งได้ไปตั้งสัจจะอธิษฐานอยู่ที่ถ้ำพระสบายอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ได้ตั้งปัญหาขึ้นว่า งานที่จะทำครั้งนี้เป็นงานใหญ่แต่เราไม่มีสมบัติอะไร จะทำดีหรือไม่ดีหนอ ขอพระธรรมเจ้าจงบันดาลให้ปรากฏทราบในใจ มิฉะนั้นก็ขอให้เทพเจ้าผู้ปกปักรักษาประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเทวดาผู้คุ้มครองรักษาพระแก้วมรกต อันเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งหมด จงช่วยกันบันดาลบอกช่องทางให้แก่ข้าพเจ้าด้วย อยู่มาวันหนึ่ง ได้เข้าไปในถ้ำลึกอยู่หลังถ้ำพระสบายเข้าไป จุดไฟตะเกียงรั้วไว้หน้าพระพุทธรูป ตรงหน้าพระพุทธรูปปูด้วยกระดาน ส่วนตัวเจ้าของเองไปนั่งบนก้อนหินใหญ่ หันหน้าเข้าฝาในถ้ำ จุดไฟสว่างไว้ตลอดคืน แล้วก็ตั้งอธิษฐานความดำริในใจ คือวันนั้น เวลาประมาณสองนาฬิกาจิตใจก็สบายดี ได้มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งบังเกิดขึ้น มีเสียงดังเกลียวกราวลงหน้าพระพุทธรูป ฟังดูไม่ใช่เสียงหินแต่เป็นเสียงกระจกแตก รอสักครู่หนึ่งจึงได้ลุกขึ้นมาดู เดินรอบๆสังเกตดูห่างจากตัวประมาณเจ็ดศอก แสงไฟก็สว่างทั้งถ้ำเพราะถ้ำเล็ก มีความกว้างเพียงสี่วาเศษเป็นวงกลม สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร มีช่องทะลุขึ้นไปบนอากาศ เดินดูรอบๆแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย จึงกลับเข้าที่เดิมนั่งสมาธิต่อไป ได้นั่งเคลิ้มฝันไป ปรากฏเป็นเทพเจ้ามาพูดบอกว่า เรื่องการทำงานฉลองสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนี้ ท่านไม่ต้องคิด แต่ท่านต้องทำ จะทำเมื่อไหร่ต้องสำเร็จ หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้วิตกเรื่องนี้เท่าไหร่นัก ได้พักไปเวกอยู่เป็นเวลาพอสมควร ในการมาถ้ำพระสบายคราวนี้ก่อนจะกลับจากถ้ำได้ปรารภถึงเรื่องต้นโพ ว่าอยากได้ต้นโพสักสามต้นมาปลูกไว้ที่ถ้ำนี้ ต่อมาได้เดินทางกลับจังหวัดลพบุรีไปพักอยู่ที่ วัดเขาพระงาม พอดีเป็นเวลาตรงกับวันมาฆบูชา จึงได้ชักชวนญาติโยมชาวพระนครและลพบุรี ทำพิธีมาฆบูชาเป็นเวลาสามวัน ได้แสดงธรรมะให้แก่พวกคณะทหารประมาณสามร้อยคน ที่มาทำการเวียนเทียนในคืนวันนั้น เสร็จแล้วได้เข้าสมาธิตั้งอธิษฐานจิตว่า เรื่องงานฉลองสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนั้น ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างไรยังรู้สึกข้องใจอยู่ แล้วจึงได้ตั้งสัตย์อธิษฐานขอถวายชีวิต ในวันสิบห้าค่ำ คือไม่ฉันจังหัน ถวายตาคือไม่ยอมให้หลับ ภาคเพียรพยายามอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์อันใด ถึงเวลาจนสว่างประมาณตีห้าได้เคลิ้มฝันไปครู่หนึ่ง ได้เห็นแผ่นดินแยกออก มองลึกลงไปเห็นก้อนอิฐสีแดงๆ หักพังเกลื่อนกลาดทับถมอยู่ใต้ดิน ก็สำนึกขึ้นว่า นี่คือสถานที่บรรจุพระบรมธาตุในสมัยก่อน ได้ผุพังจมดินลงไปมากแล้ว ฉะนั้น ท่านต้องเป็นผู้อุปการะช่วยเหลือสร้างพระเจดีย์เพื่อเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุต่อไป ภายหลังงานฉลองสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ มิฉะนั้นจะไม่หมดกรรมหมดเวร แล้วได้เคลิ้มฝันต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่า ในสมัยครั้งกโน้นพระสงฆ์มีธุระประชุมใหญ่กันในประเทศอินเดีย เมื่อได้นัดหมายกันเรียบร้อยแล้ว ตัวของเราไม่ได้ไปประชุมกับหมู่คณะ การประชุมครั้งนี้ เนื่องด้วยการฉลองสมโภชพระบรมธาตุของพระบรมศาสดา ซึ่งเป็นงานสำคัญยิ่ง แต่เราไม่ได้ไปประชุม เพื่อนๆจึงได้ลงโทษว่า ต่อไปท่านต้องเป็นผู้อุปการะรวบรวมพระบรมธาตุบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์แห่งใดแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัทต่อไป เมื่อได้นึกเคลิ้มฝันเช่นนี้แล้ว การดำริที่จะทำงานสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษก็หนักเข้าทุกที อยู่ต่อมาวันหนึ่ง เวลาสางสางจวนสว่าง จึงได้ตั้งอธิษฐานในใจว่า ถ้าข้าพเจ้าจะทำการฉลองสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษให้สำเร็จด้วยดี ขอจงให้พระบรมธาตุที่มีอยู่ในตัวนี้ ขอให้บังเกิดมีให้ครบจำนวนแปดสิบองค์ เท่าอายุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือก่อนอธิษฐานนั้นยังมีไม่ถึงแปดสิบองค์ มีอยู่ขณะนั้นประมาณหกสิบองค์เศษเท่านั้น เมื่ออธิษฐานเสร็จสว่างแล้วฉันจังหันเสร็จก็เปิดพระอบออกนับดูปรากฏว่ามีพระบรมธาตุครบแปดสิบองค์บริบูรณ์ ต่อมาในคืนที่สอง ก็ได้ขึ้นไปนั่งสมาธิ อยู่บนพระพุทธรูปใหญ่เชิงเขา คืนนั้นมิได้นอนนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่รอบๆพระพุทธรูป แล้วก็ได้จัดตั้งพานไว้พานหนึ่ง พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนทำการอธิษฐานว่า ถ้าการฉลองสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษจะสำเร็จ ขออัญเชิญพระบรมธาตุให้เสด็จมาเพิ่มเติมอีก จะเสด็จมาจากไหนก็ตาม พอรุ่งสว่างก็ได้พระบรมธาตุประมาณสิบองค์เล็กๆมีพลอยสีแดงปนอยู่ด้วย ก็รีบจัดเก็บเข้าภาชนะไม่บอกให้ใครทราบ แต่นึกว่าเราคงทำงานครั้งนี้สำเร็จ ในปีนั้นได้เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดอโศการามเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อออกพรรษาแล้วได้ทราบข่าวว่า ได้ปรากฏมีต้นโพเกิดขึ้นหน้าถ้ำพระสบายอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง รวมสามต้น สวยงามเพราะขึ้นอยู่บนแท่นหิน ปัจจุบันนี้ขึ้นสูงประมาณแปดศอกแล้ว ในระหว่างจำพรรษาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าที่วัดอโศการาม ความดำริเรื่องจัดงานฉลองสมโภชยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ ก็หนักแน่นเข้าทุกทีทุกที แต่ขณะนั้น ยังไม่ตกลงว่าจะทำงานนี้ที่ไหนแน่ เพราะเป็นงานใหญ่ ไปไปมาๆก็เลยตัดสินใจว่า ต้องทำที่วัดอโศการามนี้เอง การทำงานนั้นมีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง พร้อมเพรียงกันกับพุทธบริษัททั้งหลายจัดทำขึ้น สอง ทำด้วยลำพังตนเองคนเดียว การทำพร้อมกับพุทธบริษัทนั้นมีสามชั้นคือ ชั้นต่ำ ชั้นกลาง ชั้นสูงสุด ความดำรินี้ไม่ได้บอกใคร เป็นแต่ตั้งข้อสังเกตในการทำไว้คนเดียวเฉยๆ เมื่อได้ทำงานสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าการทำงานครั้งนี้ตกอยู่ในชั้นกลางเท่านั้น ถ้าหากทำได้ถึงชั้นสูงสุด จะไปสร้างฉัตรถวายพระพุทธรูปใหญ่ที่เขาพระงาม ในที่สุดก็ไม่สำเร็จถึงชั้นสูงสุด ทำด้วยลำพังตัวเองคนเดียว การทำด้วยลำพัง ตนเองคนเดียวนั้นดีมากที่สุด แต่ไม่เกิดประโยชน์แก่ปวงชน การกระทำอย่างนี้มีอยู่สามวิธีคือ วิธีที่หนึ่งอย่างชั้นต่ำ ต้องปลีกตัวหนีไปจากมนุษย์ หลบอยู่ในป่าดงถึงสามพรรษา จึงจะออกมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ได้ วิธีที่สอง อย่างชั้นกลาง ต้องเข้าไปอยู่ในป่าลึกโดยลำพัง ทำความภาคเพียรจนครบไตรมาสสามเดือนไม่กังวล วิธีที่สาม อย่างชั้นสูงสุด ต้องเอาผ้าแดงผูกคอตนเองไว้เจ็ดวัน คือหมายความว่าภายในเจ็ดวันนี้จะพยายามสร้างความดีสองชนิด คือ ชนิดที่หนึ่ง ขอให้สำเร็จวิชาแปดประการภายในเจ็ดวัน เพื่อจะได้ใช้เป็นเครื่องมือไว้ประกอบศาสนกิจ ชนิดที่สอง ถ้าไม่สามารถเป็นไปได้ในชนิดที่หนึ่ง ขอให้ถึงที่สุดในวันที่เจ็ดพร้อมด้วยชีวิต เป็นอันไม่หวังกลับ เมื่อทำได้ตามที่กล่าวมาข้างต้นนี้ จึงจะเป็นผู้หมดโทษและเวรกรรม ซึ่งได้ทำกับเพื่อนไว้แต่ปางก่อนในความเคลิ้มฝัน ต่อมาถึงปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็จวนแจเวลา แต่ก็ได้เริ่มลงมือทำกิจการไว้บ้างแล้ว คือได้สร้างพระพุทธรูปแบบใบโพธิ์ซึ่งได้ไปจำลองแบบมาจากเมืองพาราณสี ในสมัยเมื่อได้เดินทางไปประเทศอินเดีย และได้รวบรวมผงต่างๆไว้หลายสิบแห่ง อาทิเช่น ดิน สังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย พระเครื่องที่แตกหักตามกรุต่างๆ และเพื่อนฝูงกับลูกศิษย์ได้ส่งจากต่างจังหวัดต่างๆมาถวายบ้าง คือได้มาจากจังหวัดลพบุรี พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย สุพรรณบุรี อยุธยา เพชรบูรณ์ สงขลา อุบล อำเภอท่าพนม พระนคร มีพระแตกหักเก่าๆ ปราจีนบุรีมีน้ำมนต์เก่าๆ ซึ่งบรรดานักปราชญ์ได้ทำไว้ในสมัยโบราณ ผสมผงเกสรและอักขระ รวบรวมพิมพ์ขึ้นสองชนิดคือ หนึ่ง พระผงไม่ได้เผาไฟ สอง พระผสมแล้วเผาไฟ คิดอยู่ในใจว่าเราจะต้องสร้างพระพิมพ์ถึงหนึ่งล้านองค์ เมื่อลงมือทำแล้ว ได้มานับสำรวจดูในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อออกพรรษาแล้ว ได้จำนวนพระรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนองค์เศษ วันหนึ่งเกิดนิมิตแปลกประหลาด คืนวันหนึ่งเงียบสงัด กำลังนั่งพิงพระพุทธรูปอยู่ มีพระบรมธาตุองค์หนึ่ง ได้เสด็จปาฏิหาริย์มาอยู่บนเตียงนอน มีลักษณะ คล้ายรูปพระใบโพธิ์ที่กำลังพิมพ์อยู่ แต่พระใบโพธิ์ที่พิมพ์อยู่เป็นแบบพระแสดงธรรมจักร คือยกพระหัตถ์สองข้าง เป็นแบบแสดงพระธรรมเทศนา จึงได้ตั้งชื่อพระพิมพ์นี้ว่าพระโพธิจักร พระบรมธาตุองค์นั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ ยังไม่ได้บรรจุ และยังมีพระบรมธาตุอีกองค์หนึ่ง เป็นแบบพระพุทธรูปนั่งสมาธิ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ อีกวันหนึ่งไปนั่งสมาธิจังหวัดลพบุรี เงียบสงัด จนจะสว่าง ได้เห็นพระบรมธาตุอีกครั้งหนึ่ง เวลาประมาณตีห้าจนสว่าง ได้มีรูปรูปหนึ่งแปลกประหลาดตกลงมา เป็นรูปคนทำด้วยแก้วเจรไนสีดำชมพู จึงได้เขียนจำลองรูปไว้จนบัดนี้ เหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆเหล่านี้ได้เกิดมีขึ้นมาก จึงได้สั่งเตรียมการเรียกบรรดาพระลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด แล้วแจ้งให้ทราบว่า เราต้องทำการฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ที่วัดอโศการามนี้แน่นอน ได้ตัดสินใจเด็ดขาดในกลางพรรษา ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง เมื่อได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ตรวจดูมูลค่าปัจจัยของตนเอง มีอยู่ประมาณ สองร้อย บาทเศษ แต่ก็ได้สั่งลงมือเตรียมการก่อสร้างปลูกประรำทำฉัตร พอเริ่มลงมือก็ปรากฏว่า มีผู้นำเงินมาถวายให้เรื่อยๆ สร้างที่พักได้สองหลังเงินก็หมด ระยะนั้นได้ขึ้นไปเยี่ยมจังหวัดจันทบุรี เมื่อกลับมาถึงวัดอโศการาม พันตำรวจโท หลวงวีระเดชกำแหง ได้รายงานว่า เงินจนหมดแล้วครับ ท่านพ่อจะไปหาที่ไหน ในการทำงานครั้งนี้ได้วางแผนงานไว้ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง วัตถุประสงค์ของงานมีดังนี้ สร้างพระพุทธรูป เก้าแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย องค์ และต้องเพิ่มให้เป็นจำนวน หนึ่งล้านองค์ เป็นพระผงและพระดินเผาขนาดหนึ่งนิ้ว เพื่อแจกจ่ายแก่พุทธบริษัททั้งหลาย เหลือจากนั้นแล้วบรรจุในรากฐานพระเจดีย์ต่อไป และจะสร้างพระทองเหลืองอีกสี่ปาง มีจำนวนห้าองค์ คือตรัสรู้หนึ่ง แสดงธรรมจักรหนึ่ง แสดงโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ ตอนใกล้จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานหนึ่ง นิพพานสายญาติหนึ่ง พระประธานนั่งสมาธิ เพื่อไว้ในโบสถ์หนึ่ง พระเงินขนาดเล็กหนึ่งนิ้ว พระนาค พระทองคำโตขนาดเดียวกัน จะสร้างชนิดละห้าร้อยองค์ จะได้บรรจุในองค์เจดีย์ เพื่อประโยชน์ของกุลบุตรกุลธิดาแห่งเราทั้งหลายในภายภาคหน้า สร้างพระไตรปิฎกสามปิฎกคือพระสูตร พระวินัย พระปรมัตถ์ รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ที่แปลเป็นภาษาไทย อุปสมบทพระภิกษุแปดสิบรูป บรรพชาสามเณรแปดสิบรูป บวชนุ่งขาวถือศีลแปด อุบาสกชายแปดสิบคน อุบาสิกาหญิงแปดสิบคน ถ้ามีจำนวนเกินไปจากที่กำหนดไว้ ก็ยินดี การบวชมีกำหนดเจ็ดวันเป็นอย่างต่ำ เริ่มทำพิธีอุปสมบทตั้งแต่วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ถึงวันแรมเจ็ดค่ำ ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อย จนถึงวันจันทร์ที่ยี่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อย เมื่อผู้ใดมีความประสงค์จะบวชโดยประการใดๆ ให้แจ้งรายละเอียด ชื่อนามสกุล ตำบล บ้าน อำเภอ จังหวัด อายุ วันเดือนปีเกิด เช่นจะมีบริขารแปดมาพร้อม หรือผู้ใดไม่มี ขอให้แจ้งไปให้ทราบก่อน ถ้าใครไม่มีทางคณะกรรมการจะได้จัดให้ ผู้ใดประสงค์จะเป็นเจ้าภาพในการบวชทุกประเภท แจ้งความจำนวนได้ทางคณะกรรมการซึ่งได้กำหนดไว้ บวชอุบาสก อุบาสิกา คนละร้อยบาท สามเณรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ภิกษุสามร้อยบาท สำหรับซื้อบริขารในการบวช ทางวัดยินดีรับสมัครทุกประเภท สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย ปีระกา เมื่องานนี้สำเร็จไปแล้วด้วยดี มีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งคือ จะสร้างพระเจดีย์ไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งได้เกี่ยวเนื่องในวันสำคัญนี้ เพื่อไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหนึ่ง เพื่อบรรจุพระพุทธรูปหนึ่ง เพื่อบรรจุพระธรรมหนึ่ง อันเป็นส่วนของข้อธรรม และบริขารอื่นๆ ซึ่งเนื่องด้วยพระพุทธศาสนา พระเจดีย์นั้นจะสร้างกลุ่มเดียวกัน สามชั้น ชั้นละสี่องค์ องค์กลางอีกองค์หนึ่ง องค์กลางเป็นองค์ใหญ่สี่เหลี่ยม กว้างยาวสามวา สูงสิบสามวา นอกนั้นองค์เล็กโดยรอบ